สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับก็อันนี้ภูทับเบิกนะครับก็นี่เป็นวิว ของบ้านพักนะครับถามว่าบ้านอะไรเขาบอกยังไม่ได้ตั้งชื่อนะครับต้องทำใหม่ นะฮะอันนี้ราคา 2,000 ก็แชร์กับเพื่อนนะครับ ก็หลังเล็กกระทัดรัดนะครับแต่ว่ามีไฟฟ้า แล้วก็มีมาม่ากับโจ๊กนี่เป็นอาหารเช้าเขาบอกว่ารวมอาหารเช้าคือ นี่ครับมาม่าครับโจ๊กแล้วก็น้ำต่างๆนะครับอันนี้ทานได้ฟรีเลย นี่เป็นห้องน้ำนะครับอ๋อ นี่มีเครื่องทำน้ำอุ่นแบบนี้ระบบแก๊สนะครับ เครื่องเป็นอย่างนี้มีรูๆอย่างนี้เดี๋ยวพอปุ๊บเนี่ยไฟมันจะบึ้มไม่ต้องตกใจครับเสียงเบาๆเล็กๆน้อยๆนะฮะ แล้วนี่ก็เป็นเตียงนะครับ ไม่มีแอร์ครับอากาศเย็นสบายนะครับหมื่น พันประมาณ 1,800 จากระดับน้ำทะเลครับผมนะฮะ นี่ก็มีลานจอดรถเล็กน้อยนะครับ นะฮะตรงนี้ใกล้ๆกับ ด้านบนสูงสุดนะครับของภูทับเบิกนะครับเขาบอกว่าเดี๋ยวหมอกก็จะขึ้นอะไรแถวๆนี้นะครับเดี๋ยวก็จะไปชมวิวชมทะเลหมอกกันนะฮะ อันนี้กำลังเพื่อนก็กำลังจอดรถนะครับ นี่ครับ 2,000 บาทนะครับก็ เอาละครับ <laughs> เพราะว่าที่พักก็เต็มหมดแล้วในขนาดวิวันพฤหัสนะฮะ ก็ที่พักที่ ภูทับเบิกครับผมสวัสดีครับ